ลายขยะ
ลายขยะมันขยะไปทางนี้
นี่ขยะมาทางนี้พี่อ้อย นี่ไง
น้องน้องเก่ง
ใช่
น้องน้อง
เร็วเร็วเร็ว ติดติดกอนี้ก็ได้ติดตรงกอไปเลย เอาติดตรงไปแล้ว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  เร็ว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  เชื่อมันเชื่อมัน โอ้ยไม่ทัน เร็วเร็วเร็ว
ระวัง
เอ็นดู เร็วเร็ว ค้างไว้ติดนะ
ขอให้ติดเข้า ลบเหลาแล้ว
เร็วเฮ้ย เฮ้ยไม่ติดเร็ว เร็วกลับไปไหม
แล้วแล้วไปไหม
เฮ้ยระวัง
มันพยายามเลือกเกินแล้วนี่
โอ้
เออเนี่ยหยิกกากว่างได้
ได้ไหม มาต้องใช้ นี่เราคล้องเราก็ลากได้เลยใช่ไหมลาก
ทางเราลากได้
ทำไมลูก นี่มันกวนน้ำแล้วนั่นนะ มันกลัวนั่นนะ
เร็วเร็ว เร็วเฮ้ยติดแล้ว ติดแล้ว
ติดไหม
เอาไม่ติด
เป็นไรเดี๋ยว
เร็ว เร็ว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 
มันหนีนะพี่ทองนะเหมือนมันหนี
ให้มันอยู่ข้างคลองสงสัยอะแล้วมันกลัวน้ำมันก็ดิ้นเชือกขาดไปอย่างเงี้ย
ติดไหม
ได้
คนคลองไม่เป็น
อืม
น้องหลา
มันไม่ยอมว่ายเข้าฝั่งด้วย
โอ้ยติด ให้ติดเขามันสักนิดก็ยังดีนี่
ตาดีหน่อยนะเมื่อกี้ตัวเองเห็นแต่ไกล